นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริศสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
เป็นกำลังแรงใจพี่น้องขอเป็นกำลังแรงใจค่ะ โอ้ยมาคือ74คอนเสิร์ตเนี่ย อันในไกลใจเป็นรอยไฟหวาน ที่ตั้ง ยารอวาสนาบ่งอมือเขา บ่งอเท่าให้นั่งมอง ข้างซ้ายนั้นแม่น้อง ทั้งซ้ายทั้งเจหวานหวานขอเสียงเน่ค่ะ แป้งสนับสนุน ว่าแม่นพี่ สีเขียงขวัญ หวนไปถึงนอกกันไกลอย่าพึ่งไป สิมา ช่วยบ้านหาตัวไอยังมี น้อง สู้ไม่สู้ เฮ้เฮ้ มา อย่านางฟ้อนอย่านางฟ้อนมันสิเป็นมอง อยู่อย่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไปสู้เกิดมาเพื่อสู้จะอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกมาว่าเราต้องเจอรู้ไว้เธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตารินรินต้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลือบดมองก็ยอมเมื่อพลี ฮึบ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  เอ๊ะตรงนี้จริงจังตั้งต่อใจตรงนี้จริงจังตั้งต่อไม่เห็นหน้าพี่โทกินเหล้าอย่างโอ้หน้าเศร้าเศร้าก็เกิดหน้าสับสนหน้าเศร้าเศร้าก็เกิดหน้าสับจะข้าสายตาคนละทีก็มองยืนโอ้เคยไปซ้ำดำลอยโอ้เคยไปซ้ำดำลอยอะท้อถอยพี่น้องคนจนทางมันก็แรงใจอยู่จนทางมันก็แรงใจอยู่พอพี่รับก็ได้น้องบ่นี้จนบางทีแข้งไรแข้งบัดเห็นใจหวานสดจะได้มือมาถึงอายฮึบฮึบฮึบ ปัญหามากมายจนราชกันในช่างมันเราสูงใครใครลูกดูเราจนเขาหมุนช่างเขา ไม่เกี่ยวมือตามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขา ดังนกน้อยกำลังบ่อตัวแสนลำเพ็ญจะเป็นละฟ้าใจคนจนแต่ก็ทนฝนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเถิดตุนว่าน้องเป็นแรงใจ ขอเสียงคนบ่มีผัวอีกแน่เลย ขอเพ่งไปแรงใจหน่อยขอเพ่งไปแรงใจหน่อยก็น่าพี่ยอมแบกแค่มันหากพี่นั้นขาดกูละวิ่งหากพี่นั้นขาดกูละวิ่งยิงก็ต้องใจไปจะบ่ไม่มาหากพี่ชาย บ่ไม่ มา เอวดีเนาะ ได้ไหนมาบ่มีผัวจะมาเอวดีว่าเป็นตะแกรงโลกเสียเลย บ่เป็นตัวบ่หรือ ขอเสียงคนไหนเป็นสาวบริสุทธิ์หน่อย เบิดบ้านบ่สุดนี่ บ่แม่นสุดลูกสุดเต้าหู ขอบคุณเฮียค่ะ เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คนจนเอ้ยมันไม่เคยชมเชื่อนต้องทนโคมคือสู้กับความราใจเจ็บหัวรัวร้าวปันใดเจ็บหัวรัวร้าวปันใดต้องทนไปไว้ก็ทำไมทนเดาจะพากจากกันตามีนั้นเพราะจน เงินขัดสนต้องมาบนทนเงาความบ้าเพียงบังเสียเราความบ้าเพียงบังเสียเราบ่บุญกับเขาเราไม่ได้ทำมาบังเขาหนักเบรกันทีฟ้าก็นะเพศกันทีขันไม่จริงฉันเอาบังได้หัวบ้านนอนทำบ้านแม่มีงูโตบ่มีเงินก็ละมาไม่อะไร ใจเจ็บช้ำพันได้ทนมองไม่อย่าทำถึงมันไม่ได้เก่งคู่กันชาตินี้นั้นชาติหน้ายังบางวันพาดินโพชนะสุขสมที่รักวันรักเป็นฟ้าเป็นฟางสุขสมดังตะวันมีมานใจหดหูอยู่กับโชคชะตาเป็นดอกยาเป่าฟ้าเป่าพานในชาตินี้ ไม่มีวันเบิกบานคนที่ตะบุญตุตาก็แม่ไปทันยาได้พบกันเอาตะละที่ก็เบรกันทีฟ้านะบ้าเบรกันทีเขาไม่ใช่ตกจะก็ได้ผู้บังชาตินี่ตั้งขันบามีจริงชาตินี้ตั้งขันบามีจริงก็นอนยิงนอนเฮียงก็แต่ไปแข่งหายก็แต่ไปแข่งหลายแข่งก็ไปแข่งหลาย โอ้ยมวนเด้บ้านเฮาบ้านหน้าหิวหน้างองมาย่ำใดก็มวนย่ำนั่น ผู้ใดนั่งฟ้อนระวังเป็นมองผู้ใดนั่งฟ้อนย่านผัวเด้อ หาเจ้าไปเรื่อยๆถ้าบ่เหงาสิบ่ท่านรถกระเฉดชิวชามพะนะวะ เอาสาวเล่สาวเล่สาวเล่ จัดให้ตามคำขอนะท่านเสนอมาเราต้องสนองตอบถ้าเราไม่สนองกลัวจะถูกสนับเขาค่ะขอเสียงสาวแหล่แหล่เนี่ย จักแหล่มองไดครับ เฮ้ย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  เต้นอย่างเงี้ยอีหล่ะเขาจะมาออกลูกไหม หางก็สม บูดดีแท้ พอกันว่าไม่เลขสีเบียดสมมติเจ้าขึ้นมาขอเป็นสีหลอดๆจังหน่อย น้องเป็นสาวบ้านนา ชื่อว่าเลเป็นสาวน้อยบ้านนา ตาบวานในพบอายคืนนั้นสุขสำราญพบในงานบ้าป่าสามัคคี อายนั้นยองว่างาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์ เวฬุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับแม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรค ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
จังซี่
แล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้ รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
รสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก บริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาล 0%
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่นแล้วก็ เฮ็ดให้เฮาย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับถ้าไง
ขับถ่ายง่าย
ผู้ขี่บ่ออก2 มือ 3 มือนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
5 นาทีเข้าห้องน้ำรถ
ผิวพรรณก็ดี
เป่งปัง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปีกระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับรสชาติกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมบ่ นั่นล่ะของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
และตัวเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเป็นสีไอมาฝากน้องฝากไมตรีสาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ ยานแต่อายมาวังมาลองล้อ หลอกให้น้องนั่งรอแล้วก็อายถ้าว่าอายหักแท้แล้วจริงใจเฝ้าเก็บเงินไว้ให้มันพอ น้องจะตั้งตารอไอ้ขอแต่งก็เอาเพลงน้องอายรีบมาขออย่าให้น้องต้องหวังเพราะการรอให้พ่อแม่มาขอถ้าจริงใจ ป้าสิมาขอบ่มาจากเทียบ่แปดศาสตร์ละผู้ใส่บ่เป็นตาเสือมันย่าสาไถอย่าไปเสือเด้อบ่ผัวคือผู้ขามันดีแล้ว ให้บ่ออกอันน้ำไล่มาแปะตะต้นบักมีบ่ไปไกลซักมันมีหำอ่ะ ย้อนซ่าได้ผัวไทยย้อนไว้ได้ผัวฝรั่งเอ้า น้องเป็นสาวบ้านนา ชื่อบาแลเป็นสาวน้อยบ้านนาตาบหวานในปองอ้ายคืนนั้น สุขสำราญพบในงานบ้าป่าสามัคคี ไอ้นั่นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเป็นสีไอ้มาฝากน้องฝากไมตรีสาวบรรดาคนนี้สุดดีใจ ยานแต่ไอ้มาวังมาลองล้อหลอกให้น้องนั่งรอแล้วก็หายถ้าว่าไอ้หักแท้แล้วจริงใจเฝ้าเก็บเงินไว้ให้มาแล้วพอ น้องจะตั้งตารอไอ้ขอแต่งก็เอาเพียงน้อง รีบมาขออย่าให้น้องต้องหวังเพราะการรอให้พ่อแม่มาขอถ้าจริง จริงใจซ้ำใดผู้ชายนี่ เสื้อได้ซ้ำใด เนียนบ่น้อเนาะ อ่ะ ลองเพลงกันไปน้ำฟังลำกันไปพร้อมพี่น้อง เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผกันแก่ก็ฮ้อนแหกออกได้คือไม่เจ้าภาคามเบ้าน้ำโศกใส่จักหน่อยคือจะเฮากินข้าวเฮากินมันไปยิ้มมันบ่ไปยิ้มดองของบุญผู้บ่กินซะแล้ว เพิ่นก็ยังว่าเพิ่นว่าบุญบาปนี้มันบ่แม่นของขายบ่มีไผพาลักกะญาติสิ่งเอาใดบ่มีไผพาซื้อบาปบุญจากเถื่อบางกะนาไปซื้อเอาบุญอยู่ตลาดนัดมันบ่มีขายได้แม่ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ขายซื้อแม่นบ่มี โอ้ยบ่ผลมาเหลือแต่มือกีตาร์มือพิณ เอาเด้อคันนี้ละพ่อเอาเด้อละคันนี้ละแม่ทุกมึนในบาลำแม่นต่ำอยู่ทุกมึนในบาลำแม่นต่ำจะชนะไปวันฟังยกบอกกระลำติงเด็กบ่พอใจเจ้าพ่อยิงลือบ่พอใจเจ้าพ่อก็บ่ยกยิงหนึ่งบ่พอตายุกเอาล่ะลำใจแสงแก้นยกเอาล่ะลำใจแสงแก้นสุดจะแน่นลายเดี๋ยวมันที่พอใจในตอนนี้พอใจเกิดมวนในตอนนี้พอใจเกิดมวนจนฉันมีนละมามันใส่คอพี่และน้องได้มวนชวนยีบพี่และน้องได้มวนชวนยีบที่ละดามาเล็บเปลี่ยนแปลงแนวหลอกเสียงกองดังจู เสียงกองดังตูมมาจ่าเรือลุกมาเสียงเสียงพินแล้วก็ติงเล็กเลย ปาด ฟังเสียงพินแล้วไปเป็นแต่ไปเลี้ยงทุเรียนดีให้ เสียงเพียนติงเลียงติงหมอลำสิงงอลีลากีตาโตเลเตียวกีตาโตเลเตียวเสียงเจียวเจียวแววเสียงหวานเสียงแคนกองกังวานเสียงแคนกองกังวานดนตรีสานบ้านไทย เอา มาเด้อพี่น้องมาห่วมบุญห่วมทาน ทับบุญห่วมศาสตร์ตักบาตรห่วมขันกับพี่น้อง เอาเด้อคันนี้ละพ่อเอาเด้อละคันนี้ละแม่อยู่ปากไปสาวเดินนุ่งอยู่ปากไปสาวเดินนุ่งเดินเดินไปบ้านไปไล่แล้วไล่เลยไม่ได้ไล่ฉันไล่ฉันไล่อันพันยางเส้นหนีตานตั้งตางทั้งไปน้องมาเบิ่งเร็วเบิ่งแล้วไล่เรื่องผ่านไปโอ้ยนานแล้วนานนาบ้านนี้หยุดปากไปบ้านนี่อยู่กระเด้อแม่นพักไปอยู่พักไปพักไม่ทีละมันนั่นเดือนั่นเดือนั่นเดือมันนั่นเดือนั่นเดือนั่นเดือบ่ต้นมีหลายบ้านกับบ้านสินสักในเดียนก็แม่น้ำในน้ำที่ละก็ฟังไม่ฟังไม่เด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อลุง อาดมันมาบัดแห่งคืออีพอบ้านแห้งบัด ว่าเป็นเลข11เจ้าคือปู่คือพ่อเจ้าแต่ว่ามันสังเกตง่ายๆได้ค่ะเจ้าตัวสังเกตกันหลายๆหรอกแต่บอกเงินน้ำแม่เฮาสักวัน เป็นเอกลักษณ์พี่น้อง อีพอบ้านเรากับพระท่านได้เถ่าได้ยังรอคือเก่าอยู่อาจารย์เพิ่นก็ได้ หุ่นยังดีคือเก่าอยู่พูดน้อยๆบางๆดอก เอาเด้อคันนี้ละพ่อเอาเด้อละคันนี้ละแม่เป็นมันได้มาหาใจเลิกแม่นเองมันได้มาหาใจเลิกแม่นโคตรแล้วก็หนาลงมาละโอมหลังโคมแล้วก็แต่งตูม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 เสียงโง่เสียงเงียแทบตูมตูมเสียงโง่เสียงเงียว่าแต่เอาละมาแต่มาเราโอ้ลูกสอนนั่นแล้วก็อามาแต่งลูกสอนนั่นอามาแบบไม่แต่งเหมือนตอนนี้หมด ที่นี้เรามีความสุขที่ นี้เรามีความสุขสนุกระวงสุราดื่มเหล้าและเมาดีกว่าดื่มเหล้าให้เมาดีกว่าจะได้ตกอาลำลือดื่มกันให้เมาพวกเรานี่เป็นคนลูกทุ่งดื่มเหล้าเขาไม่ส่งเธอแต่เราเพ้อเพ้อแต่ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัฒน์ครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัฒน์หอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับ
เบาหวาน
เบาหวานความดันตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ความดัน ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัฒน์หอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัฒน์หอมจันทร์ครับ
ค่ะ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ความสุขเราดื่มกันแบบลูกทุ่งเราดื่มกันแบบลูกทุ่งมาถึงคนเริ่มสูงกันเองลำเพลงโลกทำน้องเขาทาลำเพลงโลกทำน้องเขาทามามาละพี่น้องละมาปันใส่คอ มองมามองมามองรุ้งโชกุรามา มา มา มามาลำเป็นผู้อีนางเห็นพี่สวยใจสั่นนะน้องนานไม่กล้าจ้องเมื่อมองที่ไรหัวใจน้องมันเต้นฉันเป็นหัวใจเต้นตื่นตาใจเธอร่างยังเขาปอดปวงใจเธอร่างยังเขาปอดปวงเขาประสงค์อยากได้ใช้นั้นผู้เดียวจึงได้เกี่ยวน้ำเดียวเป็นก่อนก็ได้นอนก็เลยมาไม่เห็นได้โอเค โอเคจะได้ประสันปรับอยู่ เมื่อฉันมองหน้าแล้ว เจ้ามันดังดอกฟ้า พูดจริงนะพูดจริงนะอย่างไม่อายหลอกพี่ชายว่ารักนางคนเดียวใจพี่ชายช่างเลียวเหมือนเกี่ยวเกี้ยวมือใจพี่ชายช่างเลียวเหมือนเกี่ยวเกี้ยวมือเด้อถ้ากันแม่แม่ขอกินเด้อถ้ากันแม่แม่ขอกินจะแบบนี้แล้วก็น่ามาบอกดอกจังไงนั่นหลอกคุณเสียตับไอ้นั่นหลอกคุณเสียเถาถึงเข้าไปนางเป็นนางทั้งตัวนั้นรับรองเอาคือทั้งตัวนั้นรับรองเอาคือมันบ่คือหมูเจ้า ความเบาว่าแน่นอนจังสิได้ไหม โอเคละอาจารย์จังสิได้ไหมขออนุญาตขอเสียงแหบ มาจังไหนเนาะ ฮะ ตำรวจอันนี้ก็บ่ได้อีก เอาตัวผู้น้ำเขาจ้าเอาตัวผู้น้ำเขาขอบคุณค่ะ <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ เอาบวนซื้อน้ำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นบุญหยังว่าสันว่า บุญโศกไส้หน่อยดาวเหนือได้ก้าวไปแล้วเนาะ มื้อนี้เป็นงานใหญ่งานมหากฐิน ไปจังน้อยก็เรียกวิญญาณเจ็บว่าเขาพระป่าเด้อเป็นบ่ได้เรียกอยู่สิ โอ้อันเจ้าภาพเอ้ยอยากให้ทางหมอลองหมอลำทีมงานของเขาส่งดวงวิญญาณกะมาส่งสิ่งเด้อแม่เด้อ ขั้นบาบ่ส่งดอกลูกพาสวดแล้วยาวไปเลยฮอดตีสองไปเลยกันสิได้จัดการไปเลยเนาะไอ้ เพิ่นว่ามื้อนี้เป็นบุญมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ไปหาคุณแม่ปนามนตรี ผู้เป็นในลมเสียหายตายเสียจากตายจากโลกนี้แล้วไปสู่ปรโลกเบื้องหน้ากับปัญหาไปวังเพิ่นก็ยังว่าความตายนี่แขนข้อสือบาดยังแม่นสิแขนหน่วยเอาไว้ก็บ่ฟังเพิ่นว่าทุกขังอนิจจังอนัตตานั้นมันบ่แม่นของตูบ่มีไผบังคับให้เกิดเป็นเจ็บไข้บ่อยากตายก็ตายได้บ่มีไผห้ามอยู่พุทธองค์บ่สอนเอาให้หูหาก่อหลีกทางตายก็มีหลายตายเบ้าน้ำเจ้าจังน้อยจะมาจังไดก่อนตายก็มีหลายตายแม่นบ่ตายได้ก็มีตายเสียก็มีเพิ่นก็ยังว่าตายกีบตายหายตายวายตายบ่ตายปวดตายคุมตายกุ้มกระดูกตายผูกตายพันตายงั้นตายเสียบตายดับจังดอกอ้อยตายหอยจังดอกเราตายจังนึงเพิ่นเว้าย้อนกิเลสตัณหาพะนะว่าตายย้อนข้าความกินเบื่อเมาก็เป็นไดตายย้อนใจหันกล้าคือตัณหาภาพพวงแม่ใหญ่เอ๋ยตายได้ห่วงนอกห่วงให้ว่าตายอยู่เรื่อยตายนี่ก็ต่างกันคนเอาว่าตายว่ามรณะพาตายว่านิพพานมันเป็นจังไดเจ้าอาจารย์มือพิษน้องบัดนี้ ปัดมามวนแถแม่ลำสอดแจ้งซะเป็นอย่าง ว่าสอดแจ้งว่าได้เจ้าหน้าที่สิจับเขาคุก เอาฮอดตี8ตี9เอาละมืออื่นนี่ลำอยู่ไกลๆนึงเขาสองคน เอาเด้อคะนี่ละพ่อเอาเด้อละคะนี่ละแม่ไปบ้านเต้าหลังงอกบุญ ไปบ้านเต้าหลังงอกบุญของบุญสารสุนลมสาบลมสาบมาลวงมาลวงทรงบุญสางบุญสั่งพระโนนามังนามังดอบลงเทียนเทียบตะกาเตถังแพ้เป็นเพียนบุญมีเกิดแล้วไปเราเลยดับจังละภาษาแม่นหันเออหันตกตะแดงบุญแบ่งตักตะเดาเอาเงาอ่างว่าแต่ผิดเพี้ยนเพี้ยนคือกาบ ขอบดูขอบดงเป็นคนละต้องเขียนความตายแม่นนี่ได้นี่ได้เขาแต่น้ำดาปัสสาตาปัสสาสางสาตาขาดเสียทุนสิ้นอันว่าดิเด้อแม่นถูกตาถูกหน้าเด้อพอจุจีอันความตายเป็นจังสี่จังสี่ความเดินทางกับกูนั่นแล้วนั่นนาตามโยจะบอกแต่ความตายคนเฮาตายบ้ามอลานาคนเฮาตายบ้ามอลานาพาตายมาในพานหนีบ้านหนีพันเป็นความไม่เบาโอ้ยบ่สมัยโคตรโตโคตรเก่าสังนะบ่มีเกียรติมีเด้อบ่มีความหมายแลกเกิดอยากเกิดตามสั้นสู่คนที่พันยกแมนแต่ตูแต่ตะพงตะภาษาตามอละนะคือคนน้อมคนน้อมโมแต่ตะวันนี้โอ้ยบ่สมัยโคตรนี้โคตรนี้เสือนอนในกระตาตามแนวหยุดแต่ตะพุ่มยอยองบ่กระทำบุญไหนแทนคุณหรือเกียรติหรือเกียรติละหยัดแต่เกิดแต่เกิดความบ่แผ่นแปลงบุญแจกเขาแม่นบ่แก่บ่แก่กระบวนแจกท่านตัวเทศหนาคนไตตอบคุณแทนใบแทนใบพุทธองค์เอาได้ เขาได้เขาก็ทำหลับตาคนตายอยู่แม่นข้างหน้าข้างหน้าฟังเรื่องหวนตาคนตายอยู่แม่นนั่นตั้งนั่นตั้งล่างสวยซ้ำลาเสื้อมัดตีนแม่นมัดมือมัดมือจังก็เครื่องไว้เพื่อนคำตะกมาแต่ท่านบอดกมัดศอกไว้จังโจจังจะใคร โอ้อีพอเราสิส่งดวงวิญญาณอยู่